เพิ่งรู้ว่าฉันขาดเธอไม่ได้ เหตุผลของการหายใจ คือเก็บไว้เพื่อรอเธอ เพิ่งรู้ว่ารักเธอมาเสมอ จะนานแค่ไหนที่ไม่เจอ ขอบคุณที่ฉันมีเธอในชีวิต
พวกเอิบกับชาขโมยรังนกคุณนะ
ผมรู้อยู่แล้ว
รู้แล้วทำไมคุณยังปล่อยให้ขโมยล่ะ
อยากได้ก็เอาไป เก็บรังนกเสร็จขึ้นฝั่ง ผมจะเอาคืนมาทั้งหมดเลย แล้วก็ส่งตัวไอ้สองตัวนั้นให้ตำรวจ โดนข้อหาลักทรัพย์ไม่เท่าไหร่ ยังโดนข้อหาพยายามฆ่าคุณอีก
ใจเย็นจังเลยเนาะ ฉลาดด้วย
ทุกคนจะพูดแบบนี้แหละ ไม่เหมือนคุณหรอก คุณกล้าตามไปได้ยังไงอะ ถ้ามันเห็นคุณไม่มีใครช่วยคุณทันนะ
ก็ฉันก็แค่ตามห่างๆเองอะ
แต่ถ้ามันจับได้อะคุณไม่เหลือเลยนะ
ครั้งหน้าฉันไม่ทำอีกก็ได้
ไม่มีครั้งหน้าครั้งไหนทั้งนั้นแหละ คุณไม่ห่วงตัวเองเลย แต่แค่รังนก เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงได้ยังไง
ก็ฉันกลัวพวกมันขโมยไปเยอะแล้วคุณไม่มีเงินใช้หนี้ไง
คุณห่วงผม ต่อให้มันขโมยจนหมด รังนกพวกนั้นเนี่ย ก็มีค่าไม่เท่าชีวิตคุณหรอก ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ผมจะทำยังไง
คุณห่วงฉัน
คุณยิ้มอะไร
ก็ ก็นกมันบินผ่านมาแล้วยิ้มให้ฉันน่ะฉันก็เลยยิ้มตอบ
ทำไมไม่โสดหรือว่าเป็นแม่ม่ายว้า
อย่าอยู่กับฉัน อย่ามารักกัน ทิ้งฉันไว้